เช้าวันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาแต่เช้า ตั้งใจว่าจะไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ตอนที่ผ่านหน้าร้านน้ำเต้าหู้หน้าปากซอย ผมได้กลิ่นหอมของน้ำเต้าหู้ที่ลอยเข้ามา ปกติผมจะไม่ค่อยแวะร้านนี้บ่อยนัก แต่วันนี้รู้สึกว่าความหอมนี้อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่าง ให้ผมแวะพัก ผมจึงหยุดและสั่งน้ำเต้าหู้หนึ่งแก้ว จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้คือการตัดสินใจแวะร้านน้ำเต้าหู้ในเช้าวันนั้น ซึ่งทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปไม่น้อยเลยทีเดียว เจ้าของร้านน้ำเต้าหู้เป็นชายสูงวัยที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขามักจะยิ้มทักทายลูกค้าทุกคนที่แวะมาซื้อน้ำเต้าหู้จากเขาเสมอ การได้เห็นรอยยิ้มของเขาทุกเช้า เป็นสิ่งที่เพิ่มกำลังใจให้กับผมอย่างมาก ผมเริ่มทำความรู้จักกับเขา และรู้ว่าเขามีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจมากมาย วันนั้นเป็นวันที่ผมเริ่มต้นรู้จักกับความหมายของน้ำใจและความอบอุ่นจากคนรอบข้าง หลังจากวันนั้นผมเริ่มแวะร้านน้ำเต้าหู้หน้าปากซอยเป็นประจำทุกเช้า ทุกครั้งที่แวะ ผมจะได้เห็นรอยยิ้มและความรักของเจ้าของร้านที่มีต่อลูกค้าทุกคน เขามีความสามารถในการทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีและมีความสุข บางครั้งผมเห็นเขาแจกน้ำเต้าหู้ให้กับเด็กๆที่ไม่มีเงินซื้อ เป็นการแสดงน้ำใจที่แท้จริง และการทำให้ชีวิตของคนอื่นมีความสุข ผมเริ่มเรียนรู้ว่าในชีวิตเราสามารถแสดงน้ำใจในรูปแบบที่ไม่ต้องใส่แก้ว ในฉากนี้ ผมได้เห็นการทำงานและความทุ่มเทของเจ้าของร้านที่มีต่อร้านน้ำเต้าหู้และลูกค้าของเขา ความรักและความห่วงใยของเขาต่อคนรอบข้างทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจ และเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการมีน้ำใจในชีวิตประจำวัน วันหนึ่งฝนตกหนักมาก ผมรู้สึกไม่อยากออกไปวิ่งเพราะกลัวจะเปียก แต่ใจผมยังคงอยากไปแวะร้านน้ำเต้าหู้หน้าปากซอย ผมจึงตัดสินใจเดินไปที่นั่น เมื่อไปถึง ผมเห็นเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้กำลังแจกน้ำเต้าหู้ให้คนไร้บ้านที่มาอาศัยอยู่ใกล้ๆร้าน ผมเห็นความชุ่มชื่นและความสุขในสายตาของคนไร้บ้านคนนั้น เป็นการแสดงน้ำใจที่เจ้าของร้านมีต่อคนที่ไม่มีเงินซื้อ ผมได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือคนอื่นและการแสดงน้ำใจ สามารถทำได้ทุกเวลาทุกที่ ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลหรือการตอบแทน ในฉากนี้ ผมได้เห็นความเมตตาและความเอื้ออาทรที่แท้จริงของเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น ในบางวันเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้มักจะเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้กับลูกค้าฟัง เรื่องราวที่เขาเล่าเต็มไปด้วยประสบการณ์ และความรู้ที่เขาได้เรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกครั้งที่ฟังเรื่องราวของเขา ผมรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในฉากนี้ ผมได้เห็นการเชื่อมโยงระหว่างคนต่างวัย และการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต ความอบอุ่นและความซึ้งใจที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งที่ฟังเรื่องราวของเขาทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมีค่ามากขึ้น ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าการทำงานของเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้ เต็มไปด้วยความตั้งใจและความรักในสิ่งที่เขาทำ ทุกครั้งที่เขาทำเครื่องดื่มน้ำเต้าหู้ เขาจะใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัตถุดิบ การเตรียมเครื่องดื่ม หรือการเสิร์ฟให้ลูกค้า ในฉากนี้ผมได้เห็นความทุ่มเทและความรักในการทำงานของเขาทำให้ผมเข้าใจว่าการทำงานด้วยความตั้งใจและความรักสามารถสร้างความสุขและความพึงพอใจให้กับเราเองและคนรอบข้าง ในเช้าวันหนึ่งที่แดดส่องสดใส ผมแวะร้านน้ำเต้าหู้หน้าปากซอยตามปกติ ผมเห็นเจ้าของร้านกำลังสนทนากับลูกค้าประจำอย่างมีความสุข บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใสและพลังบวก การได้เห็นการสนทนาและการเชื่อมโยงระหว่างคนในชุมชนทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและมีคุณค่า ในฉากนี้ ผมได้เห็นพลังของการสนทนาและการมีน้ำใจที่ทำให้ชีวิตมีความสุขและมีความหมายมากขึ้น วันหนึ่ง ผมเห็นเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้กำลังสอนเด็กเล็กคนหนึ่งทำเครื่องดื่มน้ำเต้าหู้ เขาใช้ความอดทนและความใส่ใจในการสอนเด็กเล็ก ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ผมรู้สึกว่าการสอนและการแบ่งปันความรู้เป็นการแสดงน้ำใจที่มีคุณค่า ในฉากนี้ ผมได้เห็นการสอนและการแบ่งปันที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น ในช่วงเย็น เจ้าของร้านน้ำเต้าหู้มักจะนั่งพักและสะท้อนเรื่องราวของวันนั้น เขามีความสุขในการทำงานและการช่วยเหลือคนอื่น ผมเห็นความสงบและความพึงพอใจในสายตาของเขา การสะท้อนเรื่องราวของวันนั้นทำให้เขามีความเข้าใจในชีวิต และความหมายของการมีน้ำใจ ในฉากนี้ผมได้เห็นความสงบและความพึงพอใจที่เกิดขึ้นจากการมีน้ำใจและการช่วยเหลือคนอื่น ในวันหนึ่งที่มีงานเทศกาลในชุมชน เจ้าของร้านน้ำเต้าหู้ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข เขาแบ่งปันเครื่องดื่มน้ำเต้าหู้ให้กับคนในชุมชน สร้างความอบอุ่นและความสุขให้กับทุกคน ผมเห็นพลังของการแบ่งปันและการมีน้ำใจที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น ในฉากนี้ผมได้เห็นการแบ่งปันและความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในชุมชนทำให้ชีวิตมีความสุขและมีความหมายมากขึ้น ในวันสุดท้ายที่ผมต้องย้ายไปทำงานที่อื่น ผมแวะร้านน้ำเต้าหู้หน้าปากซอย เพื่อบอกลาชายสูงวัยที่เป็นเจ้าของร้าน เขายื่นให้แก้วน้ำเต้าหู้สุดท้าย และบอกกับผมว่า น้ำใจไม่ต้องใส่แก้ว ผมรู้สึกซึ้งใจและอบอุ่นในใจ การได้รู้จักกับเขาทำให้ผมเรียนรู้ถึงความสำคัญของน้ำใจ และการมีน้ำใจต่อคนอื่น ในฉากสุดท้ายนี้ ผมได้เรียนรู้ว่าการแสดงน้ำใจและการช่วยเหลือคนอื่น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนในชีวิต
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป